สวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็ผมจะพาทุกท่าน มาชมกล้วยไม้ชื่อแปลกๆอีกชนิดหนึ่งนะครับกล้วยไม้ที่มีชื่อว่าเอื้องไม้กวาดนะครับ กล้วยไม้ชนิดนี้นะครับเป็นกล้วยไม้ที่บานทนได้นานที่สุด ดอกของเขานะครับอยู่ได้ 2-3 เดือนเลยนะครับ นี่ครับแต่เป็นกล้วยไม้ที่ดอกเล็กมากนะครับ นี่ ขณะถ่ายวิดีโอก็ยังโฟกัสไม่ค่อยได้อยู่นะครับช่วงแรกๆที่บานออกมาเนี่ยนะครับก็ดอกเขาจะมีสีเขียวนะครับ พอเริ่มบานได้ประมาณ10กว่าวันนี้นะครับก็จะกลายเป็นสีเหลืองนะครับ ลักษณะของลำต้นนะครับ ก็ไม่ใหญ่มากนะครับนี่ครับลำต้นของเขานะครับไปคล้ายกับ กล้วยไม้เอื้องไหวตะวันตกนะครับ นี่ครับ แม้แต่ลำต้นความยาวของลำต้นนะครับแล้วก็สีของลำต้นนะครับจะคล้ายกันมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมกล้วยไม้เอื้องไหวตะวันตกนะครับ ว่าคล้ายกันยังไงนะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นกล้วยไม้เอื้องไหวตะวันตกนะครับทีนี้ผมก็จะพามาชมต้นของเขานะครับนี่ครับก็จะคล้ายกับกล้วยไม้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ลำของเขามีสีน้ำตาลเหมือนกันนะครับแต่กล้วยไม้เอื้องไหวตะวันตกเนี่ยเขาจะไม่งอกต้นใหม่จากตามข้อต่างๆเหมือนกล้วยไม้ป่าเมื่อกี้นะครับ นี่ครับดูแล้วจะคล้ายกันมากนะครับครั้งแรกที่ผมไปหากล้วยไม้ป่าก็คิดว่า กล้วยไม้เอื้องไม้กวาดเนี่ยเป็นกล้วยไม้เอื้องไวตะวันตกนะครับก็เลยเอามาเลี้ยงดูนะครับพอดอกออกมาถึงจะรู้ว่ามันไม่ใช่นะครับคนละอย่างกันเลยนะครับข้างๆนี่ก็มีอีกกอหนึ่งนะครับนี่ครับ ตรงนี้ก็มีออกดอกกันอยู่เยอะมากนะครับนี่ครับ อันนี้ผมก็ได้มาติดไว้กับต้นลีลาวดีนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับไม่มีกาบมะพร้าว ไม่มีอะไรเลยนะครับแค่มามัดใส่ไว้กับต้น ลีลาวดีนะครับเขาก็อยู่ได้ของเขาเองนะครับนี่ครับ แต่ส่วนตัวผมก็มีแค่นี้นะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เอามาปลูกที่บ้านนะครับเนื่องจากว่าดอกของเขาเล็กมากนะครับเป็นกล้วยไม้ที่ดอกเล็กนะครับแต่สำหรับท่านใดที่ชอบปลูกกล้วยไม้ป่านะครับ กล้วยไม้ชนิดนี้ก็เป็นกล้วยไม้ที่น่าปลูกอีกชนิดหนึ่งนะครับเป็นกล้วยไม้ที่ออกดอกปลายลำนะครับเยอะๆแบบนี้นะครับ ยิ่งถ้าเราปลูกเกาะใหญ่ๆไว้นะครับก็จะสวยงามมากนะครับ นี่ครับส่วนลำเก่าๆที่แก่แล้วนะครับ ปีถัดไปนะเขาก็สามารถที่ ยังให้ดอกได้อีกนะครับหลังจากเขาให้ดอกไปแล้วพอถึงช่วงฤดูฝนนะครับก็มีต้นไม้งอกขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ จาก ลำต้นของเขานะครับตามข้อต่างๆนะครับ พอถึงฤดูการให้ดอกนะครับยังสามารถให้ดอกได้อีกนะครับ ไม่เหมือนกล้วยไม้ชนิดอื่นๆนะครับกล้วยไม้ชนิดอื่นๆก็คือเช่นหวายตะวันตกหรือเอื้องเงินหลวงนะครับลำไหนที่ว่าให้ดอกไปปีนี้นะครับเขาก็จะไม่สามารถให้ดอก ปีถัดไปได้อีกนะครับ นี่ครับ เวลาออกดอกมาเนี่ยก็ออกดอกเยอะอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเรานำไปปลูกเป็นกอใหญ่ๆนะครับก็น่าจะสวยนะครับกล้วยไม้ชนิดนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับท่านใดที่ชื่นชอบในการรับชมกล้วยไม้ป่าต่างๆก็สามารถกดติดตามผมได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับและขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจผมมาตลอดนะครับสวัสดีครับ